ไปมาแล้วยังไม่เสร็จ รีบ โทรศัพท์เจ๊งมาทำโทรศัพท์
โดนเมียบ่นนี่เราเอาเมีย มาเล็กก็ไรก็ใจ ซื้อแล้วมาเท่าไหร่
ได้อะไรกิน จะได้อะไรกิน อันนั้นไก่หรือหมู
ใช่จ้ะ
เหรอ
ห่อหมกอะไรมั่งครับ
มีปลากายแล้วก็มีไข่ปลา
อันนั้นไข่ปลา
ไข่ปลาน่ะ
อันนี้ไข่ปลา
เอาให้หน่อย
อันนี้ปลากาย
เอาไข่ให้
ไข่กี่ห่อ ห่อเดียว
เอาเดี๋ยว
ไม่ไข่เอาอะไร
โอ้อย่าซื้อแกงที่ใส่กะทิโอ้โหมีแต่แกงกะทินะลึก
เอา ต้ม
นั่นน่ะแกงเปิดนะไม่ใส่กะทิ
เปลือโอ้โห
ใส่ปลาร้า
เปิดปลา นี่เอาต้มด้วย
ต้มด้วย
ยังไม่ได้ใส่
จ้ะ ส่งลูกค้าก่อนที่ลูกค้าเปลี่ยนใจ
เป็นไงอาการ
อาการปวดหัว
เป็นไร
ค่ายไม่ดีก็เลยเงียบไปย่ายก็เลยก็มีงานตรงนี้
งานก็เขาของมันนะกิน
คนไม่ค่อยมาก็คือจ้องจะไอ้
คนเต็มแล้วรถโต๊ะเต็มฝั่งนี้แหละ
เออก็คนเขาจะมาดูไอ้อะไรอีอะไรเจ๊งๆตรงนั้น
ต้นข้าวอะเหรอ
เออ
ว่าจะแวะเข้าไปรถเยอะขี้เกียจ มีคนโบกรถโบกรถขี้เกียจเข้าเลย เรือทุ่งสุดท้ายปลา ตัวใหญ่ไป ม่วงยักษ์ เอาเลย เอาที่ดีกว่า สีขาว
มึงจะไปเดินกี่โมง มึงจะไปเดินกี่โมงเนี่ย
เคี้ยวออกมา เคี้ยวออกมา <laughs>
เออ
อยากกิน
อ๋อวันนี้คือไงโอเค กูยังยุ่นนัดอยู่เลยยี่ว่า
แน่นอน
ได้ละมืด ข้าวโพด เอาไหมจักฟัก
ท้องนั่งท้องอืดเลย กินอะไร
ไม่รู้ซื้อไปจะเคี้ยวออกความ ปวดฟันฟันมันโยกแล้วอยากกิน
ลูก4-5 โล ยัน7 โล เรียน
อะไร ไปวันนี้ ข้าวมากยังไม่หมดเลยนะ ไอคนนี้นั่งเฝ้ารถทำไมเนี่ย ฮะ ไอคนนี้นั่งเฝ้ารถทำไมเนี่ย ฮะ จะเอาข้าว เนี่ยจะเอาข้าว นั่งเฝ้ารถจะเอาข้าวเหรอ
วันนั้นผมไปตรงที่เขาขุดทองคำกันนะ
ไปเข้าทางหน่อยนี่เข้าทางหน่อย มีงานมีงาน ขี้เกียจเข้างาน ถอยหลังไปเลย